มันออกแนวอ่ะแนวสีอ่ะ
อ่า เป็นไงลุงเมื่อคืน
ฝนลงทั้งคืนครับผม เละเละ
เละใช่ไหมคะโอเคไหมอ่ะเละแบบยังไง
เลอะด้วยประสบการณ์ ดูดูน้ำในอ่างสิ
โห เต็มไปหมดเลย เต็นท์ลุงเอาอยู่ไหม
โอ้ยสบายมากน้ำไม่เข้าเลย
พูดตรงๆเอาเอาตรงเอาตรง
น้ำไม่เข้าเลยจริงๆน้ำไม่เข้าเลย
ๆเหรอเอาตรงๆลุงเอาตรงๆ เอาเรื่องจริงด้วยแล้วเอาเรื่องตรงๆด้วย
น้ำไม่เข้า
น้ำไม่เข้าแต่ก็
มีแต่สาวๆเข้า
อืม
เต็นท์ลุงอ่ะมีแต่สาวๆเท่านั้นแหละ
น้องปลวกใช่ไหมฮะน้องปลวกเนี่ยเดี๋ยวดูนะลุงมาอยู่ใกล้น้องปลวก
นี่ไง
<laughs> เมื่อคืนได้ยินเสียงดังใช่แต่ก็ต้องย้ายนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปขวางทางเขา
เดี๋ยวยกให้ เสียงปวกดังยังไงบ้างอ่ะ
เหมือนเสียงท่อประปาแตก โอเคค่ะหนุ่มๆเข็น
เหมือนฉีด
พี่ลุงลินเข็นเลยค่ะ
บายบาย อ่ะเดี๋ยวไว้ตรงไหนเนี่ย รถม้าลำปาง
<laughs> โอ้ม้าม้าตัวนี้แข็งแรงมาก สู้ๆ